มีคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องการฉีดใต้ตา แล้วมันเป็นก้อน หมอแก้ ห้า เคสรวดภายในวันเดียว เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ
หมอซี doctor
Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
อินดี้ พ่อลูกสา ม
มีใครที่ไปฉีด Filler ฉีดไขมัน แล้วเป็นก้อนเป็นลำที่ใต้ตา ช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอหน่อยนะครับ หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ฉีดใต้ตาแล้วเป็นก้อน ปัญหาคือผิวใต้ตาของเรามันบาง ผิวชั้นบนไม่แน่นครับ หมอซ่อมผิวชั้นบนให้คนไข้ก่อนครับ หมอใช้เทคโนโลยี monopolar อาร์ เอฟ หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว ตัว ArBeaute หัวยิงของเกาหลีเนี่ยเขากระจายพลังงานเป็นรังผึ้งครับ แล้วพอคนไข้ไม่เจ็บอย่างวันนี้คนไข้มาเบิ้ลรอบสอง มาทำต่อเนื่องรอบสาม รักษากับหมอมาสองปีสามปีทำต่อเนื่องทุกปี พอซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น มันประหยัดการฉีด Filler ครับ ไม่ต้องไปอัดไขมันหน้าทีนึงจนหน้าบวมหน้าล้นไม่จำเป็นครับ นะไม่ต้องเสี่ยงไปเจอยาหิ้วยาปลอม คนไข้หมอจากโคราช เป็นก้อนไขมันแบบนี้ครับ เป็นมาสองปีไม่หาย ไปสลายยังไงก็ไม่หาย หมอยิงซ่อมผิวชั้นบนให้คนไข้ใช้ ArBeaute เป็น monopolar อาร์ เอฟ หลักการเดียวกับ Thermage พอผิวชั้นบนแน่นขึ้น ไอ้ก้อนไขมันคนไข้เรียบขึ้น ลำเขียวๆเนี่ยมันดูดีขึ้นครับ คนไข้ happy มาก แล้วถ้าอยากจะฉีด Filler ให้ฉีดลึกที่กระดูกครับ ใต้ตาโบเกิดจากกระดูกเบ้าตาลึก ร่องแก้มเกิดจากกระดูกร่องฟันเคี้ยวตรงนี้สึกครับ แล้ว Filler ล้อเล่นไม่ได้ หมอไม่ประหยัดค่ายา หมอเอายา the best หน้าคนไข้ก็เหมือนหน้าหมอ ต้องเอายาที่ดีที่สุด งานวิจัย ยี่สิบ ปี หมอใช้เบลโทรของสวิตโบ หมอใช้เยอรมัน pure toxin ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรที่ฉีดเข้าหน้าคนไข้ต้อง the best เท่านั้น ไปช่วยกันย้อนหาครับ ใน TikTok หมอไม่มีโฆษณารีวิว เพราะงั้นต่อให้หมอใช้ Filler โบใช้อย่างดี แต่พอตัดวงเงิน Exclusive คนไข้ได้วงเงินเพิ่มขึ้นมาครับ จะเหมือนช่วยคนไข้ประหยัด budget ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาใครอยากดูรูปคนไข้จริงหมอบ้าง ว่ายิง ArBeaute แล้วผิวมันดีขึ้นทันทียังไง ฉีดกระดูกกลางแก้มกระดูกเบ้าตา ฉีดกระดูกร่องฟันเคี้ยว จมูกยก จมูกพุ่ง ใต้ตาดีขึ้น ร่องแก้มดีขึ้น ไม่เสี่ยงเป็นก้อน ไม่เสี่ยงโดนเส้นเลือด ไม่ต้องไปผ่าแก้จมูก สอง รอบ สาม รอบ ทุกคนกดไปที่ลิงก์ที่อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอครับ add ไปแล้วทักหาแอดมินหมอตอนนี้เลยนะครับ ทุกรูปที่แอดมินส่งให้ เป็นรูปที่คนไข้อนุญาตสบายใจได้